ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบหก โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนเราจะทำการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนของแพ็คนักเตะทุกคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดต ในส่วนของวันพฤหัสนี้นะทุกคนก็เรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีแพ็คไหนนะทุกคนที่ยังอยู่กับเรากันบ้างนะทุกคนมีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้าง แล้วก็มีแพ็คไหนนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เข้าเกมมาทุกคนจะเจอกันเหมือนเดิมอยู่แล้วครับสำหรับในส่วนของ login bonus นะครับนี่คือรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin นะครับสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเกมนะทุกคนก็รับฟรีกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับทุกคนเรามาดูที่ฝั่งของแพ็คนักเตะกันบ้างกันทุกคนเข้ามาที่ list ของนักเตะพิเศษคนหรือว่า Special Player List นะครับทุกคนก็กดเข้ามาดูในช่องแรกนะครับทุกคนก็มาไล่เรียงไปทีละแพ็คเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่แพ็คแรกทุกคนเป็นแพ็คของ Epic Real Madrid นะทุกคนมี Steve McManaman ก็ทุกคนมีอ่าทางฝั่งของ Michael Owen นะครับผมแล้วก็โค้ชมาเกเรเล่นะครับวันนี้ก็คือจะอยู่กับเราจนถึงวันจันทร์หน้านะทุกคนยังไม่หมดอายุนะครับอยู่กับเราอีก ห้า วันเลยด้วยกันนะครับส่วนแพ็คที่หมดอายุคือแพ็คนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ Big Time Show Time นะครับทุกคนขับแอฟริกาคัพนะครับ อันนี้คือจะหมดอายุไปคนสำหรับแพ็คที่นำทัพโดซาดิโอมาเน่แล้วก็นักเตะของ Show Time นะครับทุกคนอันนี้ก็คือจะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ และก็เช่นเดียวกันกับนี่ทุกคนสอง Show Time นะครับเป็น Show Time ของ Super League เอ็ม วี พี คนแล้วก็ Show Time ของ Brazilian League นะครับก็หมดอายุไปเช่นกันหลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นแพ็คที่หมดอายุไปนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของ Show Time แล้วก็ Epic แล้วก็ Big Time นะครับส่วนตำนานใหม่ๆทุกคนอย่างที่ทราบนี้นะครับว่าในฐานข้อมูลนะครับมีตำนานใหม่ๆอยู่เพียบเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพคอนเซปต์ทุกคนนักเตะที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในฐานะของ partner นะครับก็รอใครกันอยู่บ้างอยากให้ใครเข้ามากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ก็นี่คือในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คนก็อยู่กับเราจนถึงวันจันทร์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Club Selection นะครับทุกคนเหลือเวลาอีกประมาณ ห้า วันเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ต่อมาในส่วนของ Player of the Week ครับทุกคนสำหรับ Player of the Week นะครับวันนี้ก็คือหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันคือเป็นรูปแบบของแพ็คเขียวนะครับทุกคนที่จะหมดอายุไปนะครับส่วนแพ็คใหม่นั้นพอจะมีเข้ามา สอง รูปแบบเลยด้วยกันนะครับเป็นรูปแบบของ การ์ดเขียวทุกคนก็อาจจะนำทัพโดยมาเทอุสคุนย่านะทุกคนดิมาโก้แล้วก็เอสเตวาลนะครับอันนี้คือเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับ และก็อีกหนึ่งรูปแบบเป็นรูปแบบของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทุกคนก็อาจจะนำทัพโดยวินิเจอาร์ทุกคนโซบอสไลโรเมโรโลเปสอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือเป็นแค่ตัวอย่างการคาดการณ์นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ Player of the Week นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ในแพ็คอื่นๆนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมอยู่แล้วทุกคนมีวันและเวลาระบุอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นนักเตะของไอเทมดาวทุกคนนักเตะแต่ละลีกเพิ่มเติมนะทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเรามาดูที่ฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆกันบ้างแล้วกันนะครับ สำหรับในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผู้สำหรับในส่วนของแพ็คนักเตะนะครับผมแล้วก็อีเวนต์นะครับก็มาทำการด้วยให้สั้นๆทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?